สวัสดีจ้ะพี่น้องป้องปายจ๋า มากินข้าวปุ้นนำอาต้อยจ้ะ ไปซื้อของกลับมาเหนื่อยๆ เพื่อนๆ หิวจ้ะเบิ่ง ข้าวปุ้นน้ำปลาร้าเพื่อนๆ จ๋า ลืมเติมพริกป่น ไปเอาพริกป่นมาเติมเพื่อนๆ นี่จ้ะ เรียบร้อย มื้อนี้อาต้อยได้ผักมาเยอะจ้ะ ไปซื้อของฮ้านตุรกีเนาะ ได้ผักชีมาเพื่อนๆ จ๋า ผักชีงามงาม แล้วก็ใบสปินาชเนาะจ้ะเนาะ ถาดอยู่ข้างอาต้อยนี่ละเต็มไปเบิดเลยจ้ะ โอ้ย ฮ้อนอยู่เพื่อนๆ ชิมน้ำมันก่อน น้ำนัวปลาแดกค่ะเพื่อนๆ ฮ้อน พริกนี่ก็แซ่บๆ เด้อเพื่อนๆ เนี่ย พริกเม็ดยาวๆ เอาใส่สลัดก็แซ่บจ้ะ พริกนี่บ่เผ็ด ต่อจะจอบให้เบิ่ง ต่อไปซื้อมาเพื่อนๆ เบิ่ง พริกหลายๆ พริกเต็มเลย คุณลุงเรายืนจอบเบิ่งอาต้อยกินได้มื้อนี้ ยืนให้กำลังใจ ต้อยบ่กล้าหันไปเบิ่งลาวเด้อเพื่อนๆ ใบสปินาชเพื่อนๆ จ๋า เผ็ด กินไปมีผู้บ่าวแอบแนมเบิ่งไปเพื่อนๆ นะ เจอลูกโดด เผ็ด พริกนี่น้องอะตอมส่งมา ยังบ่เบิดเลย ผักชีงามมาก วางก่อน สิยกถาดผักเบิ่งเพื่อน ถาดผักอาต้อย <laughs> ไม่ใช่เนื้อน้อย ซื้อมาก็ล้างเรียบร้อย เตรียมสิเอาไว้ไปอันใส่ตู้เย็นนะเพื่อนๆ ล้างน้ำปูนใสเนาะ ผสมกับน้ำเปล่า แล้วก็น้ำส้มแช่ไว้ฆ่าเชื้อ แฟนอาต้อยอีกอาทิตย์หนึ่งอันผลตรวจจะออก ก็ไปตรวจซ้ำ ตรวจสมุดม่วงนะ ตรวจไปแล้วนะ บาง 3-4 อาทิตย์ที่แล้ว ไปโรงพยาบาลไปตรวจอีกสองครั้ง อาต้อยแล้ว โอ้ย ย้าน ห่วงแล้ว จากสิบ่เป็นหยังเด้อเพื่อนๆ หมอไปเจาะผ่าตรงคอข้างใน ต้องไปมุดอุโมงค์อีก มันเป็นอันรังสีเนาะ จริงๆ จะไปฉายแนวนั้น ปีละครั้งเอง เขาเหนียวคุณพ่อสามครั้งล่ะ อาต้อยแฮงย้านเขาเอาคุณลุงแล้วไปเป็นหนูลองยาอยู่เพื่อนๆ พอเราบอกเราเป็นตรงนั้นตรงนี้นะ เราคิดไปเองว่าเราป่วยเพื่อนๆ โรคคิดไปเองว่าป่วย มีอีหลีตอนเพื่อนไปเสิร์ชเบิ่งในยูทูบเด้อ คือตัวเจ้าของสิต้องตายอะนะ กลับมาเมื่อวานจากโรงพยาบาลก็โอเค บ่จ่มหลายอะนะ มื้อนี้ก็เริ่มอีกละ โอ้ย เผ็ด มื้อเช้าคุณลุงไปเห็นอาต้อยเฮ็ดหยังแทนลาวเนาะ ไปยกฟืนยกหยังขึ้นมา แล้วนั่งจ่มคือลาวสิไห้นะเพื่อนๆ เราสงสารอาต้อยว่าอาต้อยต้องเฮ็ดหยังทุกอย่างแทนลาวอะนะ อาต้อยเฮ็ดได้ ก็ตั้งนานแล้ว อาต้อยบ่ค่อยแล้วยกของหนักเด้ ถ้าอยู่กับอาต้อย ไปซื้อกับข้าวหยังเนี่ย อาต้อยบ่ค่อยอยากให้ลาวยก ลูกคือกัน ถ้าไปไสกับพ่อกับแม่ ลูกอาต้อยก็บ่ให้พ่อกับแม่ยกของหนักเด้ ยกให้เบิด มื้อนี้ลูกผู้น้อยพาไปซื้อกับข้าว อาต้อยก็ไปตุ๋นเนื้อตุ๋นไก่เนาะ ได้ตับไก่ หัวใจไก่ ปลาซาบะเพื่อนๆ ช่วงหน้าร้อนหาบ่มีเนาะ ช่วงหน้าหนาวมันมีขายล่ะ ปลาซาบะก็โลละ 8 ยูโร 99 เอามาไว้เฮ็ดต้มยำกินเนาะ ปลาซาบะสดๆ อาต้อยก็เหมามาเบิดถาดเลย มีเท่าใดก็เหมามาเลย พอลูกอาต้อยเพิ่นสิว่างแค่วันเสาร์ เสาร์กับอาทิตย์ ละวันอาทิตย์ร้านมันปิดเนาะ ไปได้เนื้อมาตุ๋นแล้วเพื่อนๆ หิวจนมือสั่น มื้อเช้าตื่นสาย ลุงลาวกินอาหารเช้าไปก่อน <laughs> หากินเอง อาต้อยตื่นมาก็กินขนมปังไปอันแผ่นน้อยๆ แผ่นเดียว แล้วก็ฟ้าวอันเฮ็ดน้ำผลไม้ เตรียมองุ่นใส่จานให้ ลาวก็บ่กินเพื่อนๆ ปอกให้พร้อมเด้อาต้อยนะ ปอกไว้ก็บ่กิน กินเอง ต่อไปซื้อมาแช่ในตู้เย็นไว้หลายอยู่ มันแซ่บองุ่นแบบนี้ องุ่นไร้เม็ดเนื้อแข็งๆ ถ้าซื้อองุ่นอร่อยจะน้ำด้วยให้บีบแต่เนื้อมันแข็งๆซื้อรสแต่เนื้อมันนุ่มๆจะไปซื้อ บ่แซ่บ บาสหมดเสาสวมวิญญาณค่ะบาสหมดเสาหมดสายๆ วิญญาณแม่ค้าขายน้ำผลไม้ปั่น <laughs> หลอกคุณลุงว่าสมัยก่อนอาต้อยเป็นแม่ค้าขายน้ำผลไม้ปั่นต้องกินฝีมืออาต้อย หลอกลอยผู้เฒ่าดื่มนะเพื่อนๆให้แต่เราก็ดื่มจ้ะ ดื่มบดแก้วว่าได้ ไปเทเอาในขวดเอาต่อยใส่ตู้เย็นไว้เนาะ เทในขวดมาดื่มอีกเอาต่อยเฮ็ดไว้หลาย บอกมือนี่ต้องดื่มให้เบิดนะพอนะ น้ำหนักเราลดลงไป ไปอยู่โรงพยาบาลกันน้ำหนักลดลงไปอีกเหลืออยู่เท่าไหร่ ตอนนี้น้ำหนัก55 กิโลถ้าบ่ดื่มน้ำก็น้ำหนักลด โอ้ยแซ่บ มันยังบ่ได้ซิมพริกอันนี้เลย ปลายเปรี้ยว แต่ตรงกลางนี่ เม็ดมันกระเด็นเกือบเขาคอเผ็ด ข้าวปุ้นสีหัวใหญ่ๆ ฟักแม้วดอง ยังเหลืออีกกระปุกนึงในตู้เย็นเพื่อนๆฟักแม้วดองอาต้อยแวบ อาต้อยนั่งกินเหรียญตั้งแต่เฮ็ดพริกเกลือมาจิ้มโอ้ยแซ่บเข้ากันเป็นหยัง เพื่อนๆ น้ำมันแซ่บ ไปต้มข้าวปุ้นมาใส่อีกดีบ่ฮะ <laughs> มันบ่อิ่ม เฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮัก จะฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ด เฮาสิมีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ด จากคลิปนี้อาต้อยต้องลาไปแค่นี้ก่อนเด้อเพื่อนๆ จ้า